สวัสดีสวีดัตจ้า Son of the Sun ยินดีรับใช้ทุกคนนะครับนะเรียกได้ว่าเป็นคลิป Random คลิปแรกนะครับนะของปี 2568 เลยก็ได้นะครับนะมันอาจจะไม่ได้เป็น Random 100% ขนาดนั้นนะครับนะอาจจะต้องมีการกด Timestamp บ้างนะครับนะเพราะอะไรเพราะหัวข้อที่ผมกำลังจะจัดทำให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันในวันนี้เป็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆนะครับนะตลอดปี 2568 หรือ 2025 นะหรืออาจจะเริ่มเกิดขึ้นในราวๆ 15 วันนะครับนะจากวันนี้ไปอีก 15 วันก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันหรือถัดไปอีก 15 วันถึงจะเกิดสิ่งนี้นะครับนะมันเป็นพลังงานโดยกว้างมากๆนะครับแถมผมเองก็จะไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรเยอะด้วยเนื่องจากว่าจะต้องจัดทำให้ครบ 12 ราศีนะครับหรือ 12 ลัคนาราศีนะครับภายใน 1 คลิปนั่นเองนะครับนะนี่ก็ถือเป็นคลิปแนวใหม่ที่ยังไม่เคยได้ลองทำนะครับนะแล้วตัวผมเองก็อยากจะลองทำดูสักครั้งนะครับนะ สำรับที่เราใช้ในวันนี้นะครับผมจะใช้สำรับฝึกนะครับสำหรับอันใหม่ล่าสุดอันนี้สีม่วงอันนี้นะครับในการทำนายถึงสิ่งที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะครับนะไม่ว่าจะเข้ามาโดยตรงหรือเข้ามาในรูปแบบของพลังงานหรือบทบาทก็ตามแต่นะครับนะฟังเพื่อไว้เป็นความบันเทิงนะครับนะอาจจะเกิดขึ้นจริงหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะครับนะอ่ะโอเคทุกคนพร้อมหรือยังเดี๋ยวผมจะเริ่มกับชาวราศีเมษก่อนนะครับผมยึดตำราแบบไทยนะครับวันเดือนปีแบบไทยนะ อ่านได้ทั้งรูปแบบลัคนาและราศีเลยนะครับนะอ่ะอันดับแรกก่อนครับเอาลัคนาราศีเมษกันก่อนนะครับสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับในเร็วๆนี้นะครับตลอดปี 2525 หรือนับจากจบคลิปนี้ไปนะครับ เริ่มต้นเลยครับ Hermit นะครับนะ เด็กถือเหรียญ และก็1เหรียญ พลังงานดีๆหรือสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆนะครับนะมันเป็นในเรื่องเกี่ยวกับพลังงานความสงบภายในนะครับนะ สภาวะอันว่างเปล่าที่มันจะเกิดขึ้นในใจนะแต่มันจะเป็นความว่างเปล่าที่ก่อกำเนิดสิ่งที่ดีตามมานะครับนะดีแบบเป็นวิวัฒนาการจากเด็กถือเหรียญสู่1เหรียญอย่างเต็มตัวผมมองว่าน่าจะเป็นในเรื่องของทรัพย์นะครับนะหรือในเรื่องของโอกาสสำคัญบางอย่างที่จะเกิดขึ้น ในสภาวะจิตใจที่เกิดความสงบ นะเมื่อถึงจุดที่จิตใจสงบพลังแห่งตัวคุณนะภาวะพลังงานภายในนิ่ง สงบ นะฮะ จะเป็นเวลาที่ จะเกิด สิ่งดีๆหรือดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาอันดับหนึ่งคือเรื่องของโชคลาภและโภคทรัพย์นั่นเองนะครับนะเป็นเวลาแห่งการเรียนรู้ปรับตัวทำความเข้าใจเข้าสู่สภาวะแห่งความสงบและดึงศักยภาพดีๆออกมานั่นเองนะครับอันนี้คือในส่วนของชาวราศีเมษนะครับสั้นๆแค่นี้นะครับไม่ได้ยาวมากนะฮะฟังไว้คร่าวๆนะครับนะ ต่อไปครับชาวราศีพฤษภ นะฮะสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาหรือกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะครับนะคืออะไรครับมา อาจจะเป็นตลอดทั้งปี 2568 หรือภายใน 8 ถึง 15 วันจากนี้นะครับนะ10 ดาบ Nine of Swords และ 9 ไม้เท้า สิ่งที่หนักอึ้งอยู่ในใจจะคลี่คลายครับไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะครับอาจจะเป็นปัญหาที่สะสมมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับหรืออาจจะเป็นปัญหาใหม่ที่กำลังจะเผชิญในราวๆ 8-15 วันจากนี้นะครับทั้งหมดจะคลี่คลายลงในช่วงระยะเวลาดังกล่าวแถมจะเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ของความก้าวหน้าในชีวิตด้วยความก้าวหน้าในชีวิตที่ จะปรากฏให้เห็นเด่นชัดด้วยกำลังของคุณเองนะอันนี้ก็ถือเป็นเสน่ห์ของชาวลัคนาราศีพฤษภนะที่มักจะทำสิ่งใดเนี่ยก็จะทำด้วยความมุ่งมั่นด้วยมือของตัวเองนะไม่ค่อยรอเรื่องโชคชะตาหรือเรื่องอะไรมาดลใจเท่าไหร่ อยากได้อะไรใส่ให้เต็มที่อยากได้อะไรคุณลุยเองเลยนะครับใครมีปัญหาสุขภาพ ที่สะสมอยู่มีโอกาสที่มันจะดีขึ้นนะ มีโอกาสที่จะดีขึ้นแต่ตัวคุณเองก็ต้องเริ่มออกกำลังกายเริ่มดูแลตัวเองบ้างเหมือนกันนะครับนะมันจะดีขึ้นครับมันจะดีขึ้นแบบมากๆเลยนะครับนะปัญหาสุขภาพปัญหาทุกข์ใจเรื่องอะไรต่างๆที่มันฝืดเคืองมันจะค่อยๆดีขึ้นนะครับจนถึงจุดรุ่งเรืองนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือส่วนของชาวลัคนาราศีพฤษภนะฮะ ต่อไปครับชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับนะราศีที่เรียกได้ว่าสุดขั้วในทุกๆทางนะครับดีก็ดีสุดขั้วร้ายก็ร้ายสุดขีดนะครับนะ ดูซิอะไรคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะครับในชีวิตนะ 8-15 วันจากนี้หรืออาจจะตลอดทั้งปีในบางเรื่องอันดับแรกคือ2เหรียญ อันดับที่2คือ7ไม้เท้านะครับ อันดับที่ คือ Judgment กลับเข้าสู่จุดรุ่งเรืองนะครับนะ ตอนผมทำคลิป12ลัคนาราศีนะฮะ เมถุนนี่คือ สวิงเหมือนกันนะขึ้นขึ้นลงลงนะครับแต่ว่านับจากนี้ไปเนี่ยจะกลับเข้าสู่จุดสมดุลแล้วล่ะนะสิ่งใดที่เคยเสียไปหมายถึงสิ่งของเงินทองนะครับหรือโอกาสต่างๆมันจะวนกลับเข้ามาใหม่นะครับในจังหวะที่ตัวคุณเนี่ยจะพร้อมมากกว่าเดิมนะคุณจะไขว่คว้าความสำเร็จไขว่คว้าสิ่งที่ปรารถนาที่ครั้งหนึ่งมันเคยหลุดมือไปนะก็จะวนกลับมาเป็นของคุณสิ่งใดที่เป็นของคุณนะครับมันก็จะเป็นของคุณอยู่นะอยู่วันยังค่ำนั่นแหละนะมันจะไม่มีทางหายไปจากชีวิตได้ตลอดหรอกเดี๋ยวมันก็จะวนกลับมาใหม่นะครับนะอาจจะเป็น งานเดิมก็ได้หรือเป็นงานใหม่แต่สถานที่เดิม หรือสถานที่เดิมแต่เป็นงานใหม่ได้หมดเลย นะครับ นอกจากในเรื่องของเงินเรื่องของงานแล้วขออภัยนะมีในเรื่องของการเงินด้วยครับที่ตลอดทั้งปีนี้จะค่อนข้างหมุนเวียนได้ดีนะครับบวกกับ มีความผูกพันหรือมีสายใยบางอย่างกับ Soul Connection หรือ Twin Flame นะครับนะประมาณนี้นะชาวเมถุนผมอ่านให้คร่าวๆนะครับนะ อ่านให้คร่าวๆนะครับ ต่อไปครับราศีอะไรเนี่ยลืมกรกฎนะลัคนาราศีกรกฎ นะครับลัคนาราศีกรกฎ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะครับนะ นับจากนี้ราวๆ 8-15 วันหรือตลอดปี 2568 คืออะไรครับ5เหรียญครับ เดี๋ยวมาลองดูนะว่าผมทำคลิปแนวนี้ออกมาเนี่ยเพื่อนๆให้กระแสตอบรับดีไหมถ้าดีเดี๋ยวจะมีจัดทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็9ถ้วย5เหรียญ3เหรียญ9ถ้วยนะครับเป็นปีที่ตัวคุณเนี่ย เรียกได้ว่า ได้รับการช่วยเหลือได้รับการอนุเคราะห์นะครับจากคนในครอบครัวหรือบุคคลรอบข้างให้สามารถฟันฝ่า ไปถึงเป้าหมายที่คุณตั้งใจไว้ได้ด้วยความสำเร็จนะครับนะคือคุณตลอดทั้งปีนี้ นะครับสามารถทำสิ่งต่างๆได้แต่ว่าอาจจำเป็นจะต้องมีคนช่วยนะครับอาจจะเป็น ครอบครัวอย่างที่ผมบอกไปเพื่อนนะครับคนในองค์กรหรือแม้แต่ คนรักก็ตาม นะ ประมาณนี้นะครับนะอีกอย่างหนึ่งแถมให้อีกอย่างหนึ่งสิ่งใดที่คุณตั้งเป้าหมายไว้นะครับในปีนี้มีแนวโน้มสูงที่มันจะสำเร็จเร็วมากน่าจะไม่เกิน 1-3 เดือนนะครับนะถ้าเกิดใครมีเป้าหมายเยอะๆหน่อยเนี่ยผมว่าคุณก็9ถ้วยอ่ะคือรับสับแหลกทั้งปีเลยนะครับรับช่ำๆเลยอะไรแบบนี้นะอยากได้สิ่งใดอยากจะทำอะไรก็จะปรากฏเป็นจริงในชีวิตนะครับนะประมาณ 1-3 เดือนถือว่าเร็วนะถือว่าเร็วถือว่าเร็วนะครับนะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ อีกนัยยะหนึ่งแถมให้นะครับเป็นปีที่คุณมีเสน่ห์นะราศีกรกฎนะครับ หลายคนนะครับจะให้ความสนใจ ตัวคุณเป็นพิเศษนะฮะ ต่อไปครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์ นะครับนะ สามารถอ่านได้ทั้งลัคนาและราศีนะแล้วแต่เพื่อนๆถนัดนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นกับเพื่อนๆคืออะไรครับมาสิ่งที่ดีนะสิ่งที่ดีผมอ่าน ในเชิงบวกนะครับ สี่เหรียญ Empress สิ่งใดที่มันไม่โอเคนะครับในชีวิตของคุณน่ะ มีอันจะต้องจากไปให้เหลือเฉพาะสิ่งที่ยังคงอยู่และคู่ควรกับคุณจริงๆนะฮะเป็นการเปลี่ยนแปลงสภาวะแวดล้อมนะครับนะแต่จริงๆมันก็น่าจะเริ่มจากตัวคุณก่อนนี่แหละอันดับแรกเช่นตัวคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ไปต่างประเทศได้ไปต่างจังหวัดอะไรแบบนี้หรือ บางคนก็ไม่ได้ไปไหนหรอกนะครับใช้ชีวิตไปตามปกติแต่จะเป็นผู้คนรอบตัวนี่แหละครับนะหรือปัญหาบางอย่างที่มันกัดกินใจคุณอยู่ก็จะมีอันต้องออกไปให้เหลือแต่พลังงานบวกๆให้เหลือแต่อะไรที่มันเหมาะสมแล้วคู่ควรกับคุณจริงๆนะครับนะนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับภายใน 8-15 วันหรือ อาจจะตลอดทั้งปีขอโทษครับตลอดทั้งปี 2568 เลยก็ได้ นะครับนะประมาณนี้นะ 8-15 วันโดยประมาณนะ ต่อไปครับราศีกันนะฮะราศีกัน อะไรคือสิ่งที่กำลังจะเกิดกับเพื่อนๆนะครับนะสิ่งดีๆสิ่งใดครับที่กำลังจะเกิดครับ Devil ครับ Emperor ครับ Temperance ครับ สิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของเพศตรงข้ามหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องความรักความสัมพันธ์คนโสดนะครับจะได้พบเจอกับความรักที่ทรงคุณค่าในชีวิตเลยขึ้น Emperor กับ Temperance เนี่ยนะครับนะหลังจากผ่านพ้นสภาวะของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญซึ่งผมคาดว่าน่าจะราวๆเมษายน Devil นะครับเมษายนเนี่ยคนโสดมีเกณฑ์ได้สละโสดคนมีคู่มีโอกาสได้ผูก หรือมีเขาเรียกว่าอะไรนะมีโอกาสได้ทำพันธสัญญาด้านชีวิตก็คือการแต่งงาน การร่วมลงทุนร่วมปลูกบ้านปลูกหออะไรด้วยกันพลังงานความรักหรือเรื่องเพศจะโดดเด่นกับคุณมากในปีนี้นะครับนะโสดได้สละโสดพบเจอ Emperor คือคนที่มีโปรไฟล์ดีนะครับเป็นความรักที่ทรงคุณค่าที่สุดในชีวิตครั้งหนึ่งนะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วก็จะเป็นโมเมนต์ดีๆที่จะได้แต่งงานได้ออกเดทได้มีทายาทนั่นเองนะครับโดดเด่นประมาณนี้เรื่องความรักเรื่องคู่เป็นหลักนะอันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นคร่าวๆนะครับนะคร่าวๆนะ ต่อไปราศีอะไรเนี่ยลืมตุลนะครับราศีตุล ตุล อะไรดีๆนะครับจะเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะครับในช่วง15วันนี้หรือนับจากนี้ไปตลอดปี68โดยคร่าวๆนะครับ ย้ำอีกครั้งนะเป็น Random นะตรงบ้างไม่ตรงบ้างเดี๋ยวจะไม่ตรงเลยนะครับนะไม่ต้องซีเรียสนะ ราชาถือถ้วย Chariot The Star ได้มีโอกาสไป พบเจอสิ่งใหม่ๆนะครับนะงานใหม่สังคมใหม่ๆหรือ มีชื่อเสียงนะครับในสายงานในวงการที่คุณทำถ้าที่ผ่านมายังกระท่อนกระแท่นยังไม่ได้มีอะไรโดดเด่นนะครับในปี68นี้สิ่งที่โดดเด่นกับตัวคุณคือในเรื่องของการเติบโตในด้านของฐานะและชื่อเสียงนี่แหละรวมถึงองค์ความรู้ใหม่ๆที่เกิดจากการที่ตัวคุณได้มีโอกาสออกไปแสวงหามันมานะครับมี2เรื่องหลักๆนะคือเรื่ององค์ความรู้กับเรื่องชื่อเสียงนะครับที่จะเป็นจุดโดดเด่นของชาวราศีตุลถูกไหมตุลป่ะโอเคนะครับลัคนาราศีตุลจะโดดเด่นในเรื่องนี้ที่สุดคือเรื่องของการได้รับโอกาสและชื่อเสียงนะครับ ประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยเนาะ ต่อไปครับลัคนาราศีพิจิกโอ้ตายแล้วลัคนาผมด้วยนะเนี่ย คือผมราศีมีนนะแต่ลัคนาพิจิก พิจิกครับอะไรคือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นครับสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นครับ The World ครับ ราชินีถือถ้วย ว่าแล้ว <laughs> ว่าแล้วต้องเป็นอย่างนี้ไม่ใช่อะไรเกิดกับตัวนะครับ ฟังแล้วอย่าหัวร้อนนะดักไว้ก่อนผมเองก็ไม่ได้อ่านจะอ่านลำเอียงอะไรแต่มันขึ้นอย่างที่ผมคิดจริงๆนั่นคือเพื่อนๆในตอนนี้นะครับ จะเข้าสู่สภาวะของการเติบโตอีกหนึ่งขั้นนะครับการเติบโตทางจิตวิญญาณผมไม่รู้เพื่อนๆชาวพิจิกเคยได้ยินใครทักเรื่องนี้มาก่อนไหมแต่เนี่ยครับคือเวลาที่เหมาะแล้วเวลาที่จะเติบโตกลายเป็นผู้ใหญ่โดยสมบูรณ์นะครับนะเข้าใจสิ่งต่างๆโดยสัจธรรม และมีวินัยกับตัวเองมากขึ้นนะครับแล้วถามว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดีไหมก็โดยส่วนตัวผมมองว่ามันดีเพราะมันเป็นการอัปเกรดนะครับอัปเกรดตัวเองนะครับให้เข้าสู่สภาวะที่เติบโตมากขึ้นไม่ว่าเพื่อนๆจะอายุเท่าไหร่ก็ตามนะแต่เมื่อไพ่ขึ้นมาแบบนี้ชัดเจนเลยว่าเรื่องของการเติบโตทางจิตวิญญาณการเข้าใจถึงสภาวะต่างๆนะครับมันจะปรากฏโดยรูปธรรมชัดเจนมากยิ่งขึ้นอีกอย่างหนึ่งอันนี้แถมให้นะครับนะไพ่มันบอกนะแต่ไม่รู้ว่าจะเกิดกับใครหรือเปล่าแต่ขอให้เกิดก็แล้วกันนะ มีโอกาสมากครับที่จะเติบโต นะครับจากงานที่คุณทำนะมันเป็น justice อะคือ เนี่ยคือเวลาที่เหมาะและที่คุณจะต้องเติบโตได้แล้วนะครับเติบโตทางฐานะทางการเงินทางคุณภาพชีวิตด้วยนะครับมี2อย่างนะคือทางจิตวิญญาณและทางฐานะชีวิตที่มันจะเติบโตขึ้นนะครับมันเป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วสำหรับการเติบโตนี่คือของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับต่อไปชาวลัคนาราศีธนู นะครับชาวลัคนาราศีธนู สิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆครับมีอะไรบ้างนะครับ5ไม้เท้าครับ Strange ครับ3ถ้วยครับ เริ่มอยู่ตัวแล้วครับเป็นภาวะพลังงานที่เริ่มอยู่ตัวเริ่มนิ่งมากขึ้นเริ่มเข้าใจสิ่งต่างๆได้ดียิ่งขึ้นนะครับอะไรที่ติดขัดอะไรที่ยุ่งเหยิง นะมันจะเข้าสู่สภาวะปกติเพียงแต่ strength มันขึ้นตรงกลางเพียงแต่อาจจะต้องอาศัยระยะเวลาสักหน่อยนะครับก็น่าจะราวๆ15 วันจากนี้ก็ได้นะครับนะที่สภาวะต่างๆเริ่มนิ่งขึ้นหรือผ่านช่วงวันเกิดมานะฮะสิ่งต่างๆที่มันเริ่มไม่เข้าที่เข้าทางหรือเกิดการเปลี่ยนแปลงโดยฉับพลันนะครับทำให้ชีวิตแบบขึ้นขึ้นลงลงหรือบางคนก็แบบดิ่งลงอะไรอย่างเงี้ยมันจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติหลายสิ่งหลายอย่างเริ่มราบรื่นเริ่มเป็นไปในทิศทางที่โอเคขึ้นนะครับนะอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะประมาณนี้นะชาวราศี ธนูชาวลัคนาธนูนะฮะ ต่อไป ราศีมังกรนะครับราศีอัศวินนะครับนะชาวอัศวินครับไพ่อยากจะบอกอะไรคุณบ้างครับเฮ้ยไพ่ขึ้นไม่ซ้ำกันเลยเหรอเนี่ย จริงดิ น่าจะจริงเนาะ12ราศี ขึ้นไม่ค่อยซ้ำกันเลยอะซ้ำไม่แน่ใจว่าซ้ำหรือเปล่านะแต่ผมว่าไม่ซ้ำนะ โอ้โห เป็นช่วงเวลาแห่งการหลุดพ้นครับหลุดพ้นจากความทุกข์หลุดพ้นจากอุปสรรคเข้าสู่สภาวะแห่งความสุขและความมั่นคงนะครับอันนี้คือพลังงานดีมากนะครับปัญหา อะไรที่เกิดขึ้นในชีวิตหรือในใจจะคลี่คลายลงนะครับเข้าสู่จุดแห่งความอุดมสมบูรณ์และความมั่นคงในชีวิตนะครับจากที่ผ่านมาอาจจะมีโลดโผนบ้างมีนิ่งบ้างมีโล่งบ้างนะแต่ตอนนี้ไม่แล้วโอเคมันจะค่อยๆโอเคขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ นะครับค่อยๆโอเคขึ้นเรื่อยๆตามลำดับของมันนะครับแต่มันจะปรากฏค่อนข้างเร็วเลยนะ บางคนเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนดูคลิปนี้เลยด้วยซ้ำมั้งเนี่ยนะบางคนก็กำลังจะเริ่มเกิดในเร็วๆนี้นะครับนะอีกอย่างหนึ่งอันนี้ไม่เชิงเป็นหน้าไพ่บอกแต่เป็นถ้อยคำที่ไพ่อยากจะฝากบอกคุณนะ อะไรที่มันไม่มีก็คือไม่มีแต่จงดูซิว่าอะไรคือสิ่งที่ยังเหลืออยู่ในชีวิต ฝากไว้แค่นี้นะ สิ่งใดที่มันไม่มีมันก็คือไม่มีแต่อะไรล่ะคือสิ่งที่ยังเหลืออยู่ในชีวิต ไม่รู้นะทำไมผมต้องพูดประโยคแบบนี้ออกมา intuition มัน ต้องการให้ผมบอกแบบนี้ ต่อไปราศีกุมนะครับลัคนาราศีกุมไพ่อยากจะบอกอะไรเนี่ยไพ่ซ้ำขึ้นมาแล้ว ว้าว โอ้โห มีแนวโน้มสูงนะครับที่คุณจะได้พบกับบุคคลที่ศีลเสมอกัน ปรากฏในรูปแบบของทั้งกัลยาณมิตรและสูงสุดคือเนื้อคู่นะครับเป็นคู่ soul connection เป็นคู่บุญคู่บารมีนะถ้าเป็นราชากับราชินีถือถ้วยนะนิสัยคล้ายกันศีลเสมอกันนะครับนะและเป็นบุคคลที่ The Star คืองานดีมากนะอาจจะเกิดขึ้นในราวๆ15 วันนับจากนี้หรือภายใน15 วันนี้หรือหลังจาก15 วันนี้ไปแล้วเหมือนกันเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับนะในช่วงระยะเวลาตลอดทั้ง1ปีนี้นะครับมีแนวโน้มสูงที่ได้เจอบุคคลผู้เป็นดัง รักแท้รักอันทรงคุณค่าเป็นรักที่ศีลเสมอกันกฎแรงดึงดูดนำพาให้คุณทั้งคู่ได้มาพบกันนั่นเอง นะครับประมาณนี้นะและมันจะเป็นปีที่ตัวคุณจะมีความร่มเย็นนะครับนะค่อนข้างสงบเลยจะไม่ค่อย ร้อนรุ่มเป็นไฟอะไรขนาดนั้นแล้วนะ ต่อไปครับเอาละราศีผมเอง <laughs> นะผมราศีมีนนะครับชาวราศีมีนนะครับอะไรคือสิ่งที่ดีๆนะครับที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับราวๆ8หรือ15วันนับจากนี้นะครับ The Hermit ครับ ราชาถือเหรียญครับ และก็ The World ครับ โอเค ราศีมีนนะครับหลังจากที่เจอมรสุมมานานเหน็ดเหนื่อยมานาน ได้เวลาพักแล้วครับตอนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งความสงบในจิตใจความสงบและสภาวะอันว่างเปล่านะครับที่เกิดขึ้นนะเพื่อเป็นการเตรียมตัวให้คุณได้พบเจอกับทรัพย์หรือพบเจอกับอะไรที่มันใหญ่ๆตามมาในอนาคตเฮ้ยผมไม่ได้อ่านอวยนะไพ่ขึ้นอย่างนี้จริงนะครับและสิ่งนี้มาจาก The World The World คือจากคนแดนไกลหรือโลกออนไลน์นั่นเองนะครับนะใครทำงานสายออนไลน์หรือใครทำงานอะไรที่เกี่ยวกับ พวกอินฟลูอะไรแบบนี้นะครับหรือบางคนที่แบบชอบเล่นโซเชียลเนี่ยก็อาจจะได้จากตรงนี้ก็ได้นะครับนะถ้าสังเกตที่ผ่านมาอะไรอะไรมันค่อนข้างที่จะนิ่งหรือค่อนข้างที่จะช้าไม่ใช่อะไรครับเป็นการเตรียมตัวเฉยๆเตรียมตัวที่จะได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่ที่จะมาเรียกได้ว่า ทุ่มใส่หน้าคุณเลยจริงๆนะเนี่ยแล้วไพ่ใบนี้มันไม่นิ่งเลยเห็นปะพลังงานแรงจริงอ่ะ นะครับดังนั้นสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆนะครับ8-15 วันนับจากนี้หรือ15 วันหลังจากนี้ไปก็คือ การเตรียมตัวได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่นั่นเองหรือได้รับโชคก้อนใหญ่จากแดนไกลโลกออนไลน์หรือการเสี่ยงโชคนะครับนะประมาณนี้ครับคร่าวๆนะครับสำหรับพลังงานนะครับของ12ลัคนาราศีนะสำหรับสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในราวๆ8-15 วันนับจากคลิปนี้ออนลงไปนะครับพี่เห็นยังไงนะครับมาว่ากันหน่อยถ้าเกิดฟังแล้วเฮ้ยมันมีกำลังใจฟังแล้วอุ๊ยมันใช่นะลองรับคำทำนายไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับนะ ขอให้ช่อง Son of the Sun เป็นดั่งแสงสว่างที่ชี้ทางให้ทุกคนได้พบเจอทางออกแห่งชีวิต และเป็นดั่งแสงแรกแย้มแห่งดวงตะวันที่ทำให้หัวใจของคุณมีความสุขและมีความหวังนะครับ พบเจอกันใหม่นะครับสำหรับวิดีโอตัวต่อไปนะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีครับ ขอจักรวาลอวยพรจ้า